นี่แปม หายไปไหนมาทั้งวันนะ แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้
ฉันแต่งตัวแบบนี้แล้วจะทำไมพี่อย่ามาจู้จี้จุกจิกได้ไหมน่ารำคาญ
แต่แปมเป็นเมียพี่นะ พี่ไม่ชอบที่แปมหายไปแบบนี้ แล้วก็พี่ไม่ชอบด้วยเวลาที่พี่โทรหาแปมแล้วแปมไม่ยอมรับสายอ่ะที่สำคัญเลยพี่ไม่ชอบให้แปมแต่งตัวแบบนี้เข้าใจไหมแปม
ไอ้มืดมันก็พูดถูกนะ ไปไหนมาไหนแต่งตัวแบบเนี้ย มันอันตรายมากเลยนะ ยิ่งผู้ชายสมัยเนี้ย มันน่ากลัวมากเลยนะ
ผู้ชายที่ว่าหมายถึงแกหรือเปล่า
แปม ไอ้บาสมันเป็นเพื่อนพี่นะ ที่มันพูดมันแค่หวังดี ทำไมแปมถึงได้พูดอะไรที่มันน่าเกลียดแบบนี้อ่ะแปม
น่าเกลียดงั้นเหรอฉันเป็นเมียพี่นะแล้วฉันก็ไม่โอเคที่จะให้มันอยู่ในบ้านกับเราแบบนี้อ่ะ
นี่แปม ทำไมแปมถึงได้พูดอะไรที่มันหยาบคายถึงขนาดนี้อ่ะ แปมจะไม่ให้เกียรติเพื่อนพี่นะ แต่อย่างน้อยแปมควรให้เกียรติพี่แล้วก็ไว้หน้าพี่บ้างนะแปม
ให้เกียรติงั้นเหรอแล้วพี่เคยให้เกียรติอะไรฉันบ้าง
บาส กูต้อง ขอโทษแทนเมียกูด้วยนะเว้ยที่เสียมารยาทกับมึงอะ
ไม่เป็นไรเพื่อน เข้าใจ
หายไปไหนวะ
แปม มัวทำอะไรอยู่อะ เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะ
ก็ชุดชั้นในฉันหายอ่ะฉันเพิ่งใส่แค่ครั้งเดียวเองนะ
เธอนี่มันสะเพร่าจริงๆเลยอะ หาอะไรก็ไม่เคยเจอ
หรือว่าเพื่อนพี่จะเป็นคนเอาไป
นี่แปม แปมจะไปโทษคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ เมื่อไหร่แปมจะเลิกอคติกับเพื่อนพี่สักทีอะฮะ ไอ้บาสมันเป็นเพื่อนพี่นะ มันไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่
ก็ใช่อ่ะสินั่นมันเพื่อนรักพี่นี่
แปมไม่ต้องไปละเดี๋ยวพี่ไปคนเดียว เฮ้ยบาสว่าจะออกไปซื้อของที่ตลาดอะมึงเอาอะไรป่าวะ
ไม่อ่ะ
เอองั้นกูไปก่อนนะเว้ย
อืม
พี่บาสนี่จะทำอะไรอ่ะ
ถามได้ ฉันก็จะเอาแกทำเมียไง
ไปเลยนะไปฉันบอกให้ไปไง
ดิ้นจังวะ ฉันไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอกนะ ตัวเล็กแบบเนี้ย แกหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ
แต่ฉันเป็นเมียพี่บาสนะเว้ย
แล้วไง แกบอกเองไม่ใช่หรอว่าแกไม่ชอบฉันน่ะ ฉันก็จะทำให้แกชอบฉันนี่ไง
ไปนะช่วยด้วย
มึงร้องดิมึงร้องไปเลยมึงร้องไปก็เปล่าประโยชน์อ่ะไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกนะเพราะกูจะเอามึงทำ
ไอ้บาส มานี่เลยไอ้บาส
เพื่อน
มึงกล้าทำนี้กูได้ไงบาสฮะ
กูอธิบายได้นะ ใจเย็น
หุบปาก กูไม่ได้อยากฟัง กูรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงทำเลยนะไอ้บาส
แดงแป๊ดเลย มันช่างจ้าซะเหลือเกิน เมื่อนเพื่อน
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าเพื่อน กูไม่มีเพื่อนสารเลวอย่างมึงไอ้บาส
กูขอโทษนะเว้ยเพื่อน กูก็แค่ มองนิดๆหน่อยๆตามภาษาผู้ชายทั่วไปอะ แล้วอีกอย่าง แฟนของมึงก็แต่งตัวยั่วกูเองนี่หว่า
นี่มึง ที่มึงทำอ่ะเขาเรียกว่าคุกคามทางเพศไม่ว่ากูจะแต่งตัวยังไงอ่ะมึงก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับกู
แปมพี่ขอโทษนะ
ไม่แล้วมึงจำใส่หัวของมึงไว้นะ ว่าผู้หญิงไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ทางเพศของใคร เก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านซะ ไป
แปม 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 พี่ขอโทษจริงๆนะ ที่พี่ไม่เชื่อแปมตั้งแต่แรกอะ
เราเลิกกันเถอะ พอตั้งแต่ฉันอยู่กับพี่มา พี่ไม่เคยให้เกียรติคำพูดของฉันเลย พี่เห็นความสำคัญของเพื่อนพี่อะมากกว่าฉันอีกอะ ฉันพยายามบอกพี่ตั้งหลายทีแล้วแต่พี่ไม่เคยเชื่อคำพูดของฉันเลย พี่เมิน ฉันว่าเพื่อนพี่มองฉันแปลกๆอะ
นี่แปม เมื่อไหร่จะเลิกอคติกับเพื่อนพี่สักทีอะฮะ พี่บอกแปมกี่ครั้งแล้วว่าไอ้บาสเนี่ยมันเป็นเพื่อนพี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
พี่เมินแต่ว่า
ไม่ต้องพูดละ พี่จะบอกให้แปมรู้นะ พี่รู้จักไอ้บาสเนี่ยก่อนที่จะเจอแปมซะอีก พี่รู้จักมันดีมันไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่
งั้น ให้ฉันพิสูจน์ไหมล่ะ
พิสูจน์ พิสูจน์อะไร อยากทำอะไรก็ทำเลยเชิญ
แต่
จะตรงจะแต่อะไรอีกอะ อยากทำอะไรก็ตามใจเลยเอาดิ
ถ้าฉันพิสูจน์แล้วมันเป็นความจริงอะ เราเลิกกัน
ได้ เอาสิ ตามนั้นเลย แปม พี่ขอโทษจริงๆนะ ที่ผ่านมา พี่ปล่อยปละละเลยแปมอะ พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า เพื่อนที่โตมาด้วยกัน มันจะกล้าทำแบบนี้กับพี่อะ แปม พี่ขอโทษจริงๆนะ แต่แม่อภัยพี่ได้ไหมอะพี่ขอโอกาสสักครั้งนะแปม
ฉันให้โอกาสพี่มาหลายรอบแล้ว แต่พี่ไม่เคยฟังฉันเลยอะ แถมพี่ยังยอมรับข้อตกลงของฉันเพื่อปกป้องเพื่อนของพี่อีกอะ พี่ไม่เคยเป็นห่วงความปลอดภัยของฉันด้วยซ้ำอะ แล้วฉันจะมีพี่ไปเพื่ออะไรอะ
แปม พี่ขอโทษจริงๆนะ
ถ้าพี่ยังเป็นลูกผู้ชายพอ พี่ก็รักษาคำพูดแล้วก็ออกไปจากบ้านฉันซะ
แต่แปม
ออกไป ไปสิ
นี่ฝีมือคุณใช่ไหม
ใช่ ก็คุณนอนกรนเสียงดังอ่ะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านคุณนะ หัดกรนให้มันเบาๆหน่อย เกรงใจคนอื่นบ้าง
แต่คุณก็บอกผมได้นี่ไม่เห็นต้องเอารองเท้ายัดปากผมเลย
ก็ฉันบอกคุณแล้ว แต่คุณไม่ตื่นเองนี่
ได้
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณ นี่มันถุงเท้าฉันนะ คุณ นี่มันถุงเท้าฉันคุณจะทำอะไรอ่ะ
ผมก็อยากยัดหูคุณไงคุณจะได้ไม่ยินผม
ไม่นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ถ้าคุณไม่ขอโทษผมเนี่ยผมก็จะนอนตรงนี้แหละ
นี่ออกไป นี่ออกใช่ไหม
เฮ้ยคุณจะทำบ้าอะไรเนี่ยคุณ
ก็สั่งสอนคนไม่มีมารยาทแบบคุณไง
คุณจะ เฮ้ย
คุณขับรถคะคุณขับรถคะมีคนก่อกวนฉันค่ะไล่มันลงจากรถเลยค่ะคนขับรถ
คนขับรถครับผู้หญิงคนนี้เป็นโรคจิตครับไล่เขาลงจากรถเลยครับมันเป็นโรคจิตครับ
นี่นายหาว่าฉันเป็นโรคจิตเหรอฮะ
ก็ใช่ไงเธอเป็นโรคจิตไง
เราแบบนี้ใช่ไหม
เออ
ได้
เฮ้ย
เจอแน่ ทำบ้าอะไรเนี่ย เปียกหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ที่เราต้องถูกไล่ลงจากรถแล้วถูกทิ้งไว้กลางป่าแบบเนี้ยก็เป็นเพราะคุณนั่นแหละ
เอ้ยแต่คุณเริ่มก่อนนะ
ที่ฉันต้องทำแบบนั้นอ่ะเพราะว่าคุณนอนกรนไงทำผิดยังมีหน้ามาโทษของเขาอีก
โอเคโอเค ผมขอโทษคุณแล้วกันที่ผมนอนกรนเสียงดังอ่ะ เดี๋ยวผมเรียกแท็กซี่เอง
อ๋อเร็วเลย
เฮ้ยไม่มีสัญญาณ
โอ้ยทำไมคุณโง่แบบนี้เนี่ยกลางป่ากลางเขาจะมีสัญญาณให้คุณหรอก แค่นี้ก็คิดไม่ได้
นั่นไงรถมาพอดีเลยเรียกรถดีกว่า ไปด้วยครับไปด้วยครับ เฮ้ยกลับรถเฉยเลยว่ะ
โอ๊ย ไม่ได้เรื่องเลยนี่ คุณช่วยเอาหน้าโดดของคุณเนี่ยไปไกลๆเลยนะเดี๋ยวฉันจัดการเองไป
เฮ้ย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 แล้วคุณจะทำอะไรเนี่ย
หลบไปสิฉันจัดการเองหลบไปเร็วๆ
มีอะไรพี่ช่วยหรือเปล่าจ๊ะคนสวย
คุณคะ ช่วยฉันด้วยนะคะ มีคนบ้าแอบตามฉันอยู่อะค่ะ
ไหนล่ะคะคนบ้า
อยู่หลังต้นไม้นู่นนะคะ ช่วยฉันด้วยนะคะ
คุณรีบขึ้นมาเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เอ้า
ไปกันเถอะค่ะ
ว่าแต่ คนขาวๆสวยๆแบบคุณเนี่ย มาหลงอยู่ในป่านี้ได้ยังไงครับเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณมีความสุข
นี่คุณจะทำอะไรอะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ นี่คุณจะไปไหนอะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ยคุณรอผมด้วยคุณ คุณรอผมด้วย เฮ้ยเราตลอดคนเดียวเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อ้า อ้า โอ้ย โอ้ย เฮ้ย นี่มันรถคันเมื่อกี้นี่ มันจอดทำไมวะ น้อย แหมเอาตัวรอดคนเดียวเลยนะ
คุณครับ
ครับ
มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
ผู้หญิงที่มากับคุณเมื่อกี้นี้ เขาหายไปไหนแล้วล่ะครับ
อ๋อ ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักคนนั้นเหรอครับ เธอไม่ได้มากับผมนะครับ
แต่ ผมเห็นเขาขึ้นรถมากับคุณนะครับ เขาบอกว่าจะไปในเมืองมากับผม ระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ยก็ไม่เห็นใคร แปลก ทำไมไปลงกลางทางได้นะ
ใช่ แปลกนะครับ ตอนระหว่างทางเนี่ย ผมเจอปั๊ม เธอก็ขอลงตรงปั๊ม แล้วเธอก็ทำตัวลับๆล่อๆ ผมก็ไม่ได้ถามอะไรเธอต่อ
งั้นผมขอดูรถคุณหน่อยนะครับ
ไม่ได้ คุณเป็นใครก็ไม่รู้
แล้วถุงเท้านี่คืออะไรอะครับ
เฮ้ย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 มึงทำอะไรวะ ปล่อยกูนะเว้ยกูบอกให้ปล่อยกูไง มึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะเว้ย กล้าทำอย่างนี้กับกูได้ไงวะฮะ
ถุงเท้านี้ช่วยทำให้คุณหุบปากได้
เฮ้ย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 อยากจะเล่าเหรอ ปล่อยกูนะเว้ยพวกมึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครอ่ะพวกมึงแดงแน่ปล่อยพ่อกูปล่อยกู
อ่ะ ถุงเท้าคุณอะ
ฉันขอบคุณมากเลยนะที่คุณช่วยฉันไว้อะ ว่าแต่ทำไมคุณถึงเสี่ยงชีวิตช่วยฉันไว้ล่ะ ฉันทำไม่ดีกับคุณไว้ตั้งเยอะเลยนะ
ถึงคุณจะทำไม่ดีกับผมเนี่ย ผมไม่สามารถทนเห็นคุณถูกทำร้ายร่างกายได้หรอกนะ ยังไงผมก็ต้องช่วยคุณ ผมไม่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้นนะคุณ
ฉันขอโทษนะคุณ แล้วก็ ขอบคุณคุณมากเลยนะ
สมน้ำหน้าชอบมาจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นดีนัก ดูสิข้าวเนี้ยจะกล้ามาจอดอีกไหม
เฮ้ย ใครมาเขียนรถฉันเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ป้านี่แน่เลยอะ
โอ๊ยนี่ จะกดอะไรกันนักกันหนาฮะเสียงดังรำคาญ
ป้าคะป้าเอาสีมาเขียนใส่รถหนูทำไมอะคะหนูไปทำอะไรให้ป้า
ใครเขียนฉันไม่ได้เขียนซะหน่อย <laughs> มากล่าวหากันลอยๆไม่มีหลักฐานเนี่ยฉันแจ้งจับได้นะยะ
นี่ไงคะหลักฐานทีนี้ป้ายอมรับผิดได้ยังคะ
เออฉันเขียนเองแหละจะทำไม
ก็รถหนูมันจอดของมันอยู่ดีอะป้าจะมาเขียนทำไมล่ะคะ
เอ้าก็ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปจอดแล้วมันจอดอะไรข้างบ้านฉันเนี่ยฉันไม่ชอบให้ใครมาจอดข้างบ้านฉัน
แต่หนูไม่ได้จอดขวางทางเกะกะป้าเลยนะคะหนูมาจอดทำธุระแป๊บเดียวเองอะ
แป๊บเดียวก็ไม่ได้ ข้างบ้านฉันอะฉันไม่ชอบ
แต่หนูจอดนอกรั้วบริเวณบ้านป้านะคะหนูไม่ได้จอดในบ้านป้าซะหน่อยอะอีกอย่างนะคะป้าไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับรถหนูที่นี่มันถนนสาธารณะใครจะใช้ก็ได้ค่ะ ป้าทำลายทรัพย์สินหนูแบบเนี้ยหนูแจ้งความจับป้าได้เลยนะคะ
อ๋อแจ้งเลย อยากจะแจ้งใครก็เชิญฉันก็จะแจ้งกลับเหมือนกันว่าหล่อนอะบุกรุกบ้านฉัน
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับ ใครเป็นคนโทรแจ้งตำรวจครับ
ฉันเองค่ะ คือป้าคนนี้เขาเอาสีไปเขียนใส่รถฉันนะคะ ฉันมีหลักฐานด้วยนะคะ นี่ค่ะ
คุณป้ามีเหตุผลอะไรทำไมต้องเอาสีไปเขียนรถผู้หญิงคนนี้ครับ
ก็มันมาจอดรถข้างบ้านฉันน่ะ
แม่ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะคุณตำรวจ
ทางเราได้รับแจ้งมาว่ามีคนเอาสีไปเขียนรถผู้หญิงคนนี้ครับ และผู้หญิงคนนี้เขาก็มีหลักฐานด้วยนะครับ
แม่ เอาอีกแล้วนะ แม่เอาสีไปเขียนรถเขาทำไมเนี่ย
มันมาจอดรถข้างบ้าน เสียงดังหนวกหูมองไปก็เกะกะลูกตา
แม่
นี่ฉันเรียกทำไมนักหนาฮะ ฉันไม่ผิดคนที่ผิดคือมันต่างหากล่ะที่มันมาจอดข้างบ้านเราเนี่ย
เอางี้นะครับ ถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงและไกล่เกลี่ยกันได้ ก็ไม่ต้องถึงขั้นจะต้องแจ้งความนะครับ แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ คุณต้องไปสน.เพื่อไปแจ้งความนะครับ
ค่ะ
คุณคะ เดี๋ยว ค่าทำสี เดี๋ยวฉันออกให้เองค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษแทนแม่ฉันด้วยนะคะ
จะไปจ่ายทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ย นี่ จะไปขอโทษมันอีกแกไปเข้าข้างคนผิดได้ยังไงเนี่ยฮะยายแบม
แม่ แม่เงียบไปเลยนะทำผิดแล้วยังไม่รู้ตัวอีก ถ้าเป็นคนอื่นนะฉันจะปล่อยให้เขาแจ้งความเอาผิดแม่ไปแล้ว
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออคุณคะเดี๋ยวคุณเอารถไปทำสีแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวฉันออกให้นะคะ เอ่อ นี่นามบัตรฉันค่ะ แล้วก็ต้อง ขอโทษอีกครั้งนะคะ
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ขอโทษแทนแม่จริงๆนะคะ
มาจอดอีกนะ
แม่
คอยดูนะ
โอ้ยไปเข้าบ้าน
เจอดีแน่ เอ๊ะนี่ ก็บอกว่าไม่ชอบให้ใครมาจอด เกลียด บอกให้ไปจอดที่อื่น นี่พวกมารสังคม
เฮ้ย ป้าโยนไข่ใส่รถผมทำไมเนี่ย
นี่แกเป็นเจ้าของรถเหรอมาก็ดีแล้วย้ายไปจอดที่อื่นเลยนะอย่ามาจอดข้างบ้านฉัน
ป้าคะแต่ป้าก็บอกพวกหนูดีๆก็ได้นี่คะไม่เห็นต้องเอาไข่มาปารถหนูแบบนี้เลยอะคือหนูจอดยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะคะป้านี่ป้าประสาทปะคะ
อ๋อนี่แกด่าฉันเหรอ
แล้วมันสมควรด่าไหมล่ะครับป้าผมแค่จอดรถแค่นี้เองอะทำไมป้าต้องทำมันขนาดนี้เลยครับป้า
ก็แกมาจอดรถข้างบ้านฉันทำไมล่ะ เสียงดังหนวกหูแถมควันเหม็นเข้าไปถึงในบ้านโน่นที่นี่ไม่ใช่ลานจอดรถนะยะถ้าอยากจะจอดก็ไปจอดที่อื่น
ดูเลยค่ะทุกคนดูไว้นะคะมนุษย์ป้านะคะ ฉันมาจอดรถยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะคะแล้วป้าแกก็เอาไข่นะมาไปโยนใส่รถฉันเนี่ยค่ะแชร์ไปเลยนะคะทุกคนแชร์ไปให้ทั้งโลกได้รู้เลยค่ะ
อีบ้านี่แกไลฟ์สดเหรอ ได้ฉันจะแจ้งความจับแก
เอาเลยแจ้งเลยอยากจะแจ้งก็แจ้งไปเลยดูสิอีมนุษย์ป้ามีแต่คนด่าแกว่ามนุษย์ป้าโรคจิต ฉันอายแทนลูกหลานแกจริงๆเลยที่มีแม่หรือมีญาติพี่น้องแบบแกเนี่ย
อย่านะ
ที่รักโทรแจ้งตำรวจเลย
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
ขออนุญาตนะครับ มีคนโทรแจ้งความใช่ที่นี่ไหมครับ
ใช่ครับคุณตำรวจ ป้าคนนี้โยนไข่ใส่รถผมและยังหาว่าผมมาจอดรถข้างบ้านแกอีกครับ
ใช่ค่ะคุณตำรวจคือฉันมาจอดยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะคะ ถ้าป้าแกไม่ชอบ แกไม่อยากให้จอดอ่ะแกก็น่าจะบอกกันดีๆก็ได้นะคะไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยค่ะ
คุณป้าอีกแล้วเหรอครับ ผมโดนร้องเรียนมาหลายรอบแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมขอเชิญป้าไปโรงพักนะครับ
ไม่ไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องไปด้วย พวกมันนั่นแหละที่ผิด นี่คุณตำรวจก็เข้าข้างพวกมันด้วยเหรอ เป็นตำรวจ ก็ต้องปกป้องประชาชนสิ ไม่ใช่รังแกประชาชนแบบเนี้ย
คุณป้าครับ พูดอะไรระวังโดนข้อหาหมิ่นประมาทอีกข้อหาหนึ่งนะครับ ผมขอเชิญป้าไปโรงพักนะครับ เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา และปรับพฤติกรรมนะครับ
ไม่ไป ฉันไม่ไป ฉันอยู่บ้านของฉันดีๆอ่ะ พวกมันนั่นแหละที่มาหาเรื่องฉัน
คุณป้าครับ ถ้าคุณป้าไม่ไป คุณป้าจะโดนข้อหาขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ เชิญครับ พวกคุณสองคนด้วยครับ หมวดไปเก็บหลักฐาน
แม่ ถ้าฉันไม่ไปเสียค่าปรับให้แม่นะ ป่านนี้แม่จะได้กลับบ้านไหม ฉันหวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะแม่ ดีนะ ครั้งนี้เสียแค่ค่าปรับอะ ถ้าแม่ไปทำลายข้าวของเขาเสียหายอะแม่อาจโดนดำเนินคดีได้เลยนะ
รู้แล้วนะแม่เองก็ไม่ได้อยากติดคุกตอนแก่หรอก แม่ขอโทษที่ทำให้แกเดือดร้อน ต่อไปแม่จะไม่ทำอีก
ก็ดีแล้วแม่ ก็หวังว่าแม่จะทำได้อย่างที่พูดนะ